สวัสดีครับ FC สิงห์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำอีกหนึ่งเหรียญที่ มีความนิยมยังพอจับต้องราคาได้นะครับ นี่คือหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นพระเกจิที่อมตะหนึ่งองค์ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลวงปู่เนี่ยเขาเรียกว่าปลุกเสกครั้งสุดท้ายและรุ่นสุดท้ายหลังจากที่ท่านมรณภาพนะครับเพราะฉะนั้นหลวงพ่อแดงปี 17เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามีหลายเนื้อไม่ใช่หลายเนื้อโทษทีหลายพิมพ์ คือพิมพ์เนี่ยเขาแยกออกเป็นพิมพ์1ชาย2ชาย2ชายครึ่ง3ชายนะครับ แต่สิ่งที่แพงที่สุดนะครับคือพิมพ์1ชาย แล้วก็ลองมา3ชายก็2ชายครึ่งแล้วก็2ชายนะครับไล่อันดับมาเลยราคาสำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์3ชายนะครับเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ วันนี้สำหรับองค์นี้นะครับท่านไหนที่ชมการไลฟ์สดอยู่นะครับถ้าชอบแล้วใช่ทักสิงห์เลยนะครับ องค์นี้สิงห์เปิดให้ราคานี่คือ3ชายนะปกติราคาทะลุหมื่นไปแล้ว วันนี้จัดไปครับองค์ละ 10,000 บาทนะครับ ถ้าท่านไหนชอบนะครับ ผมมีอยู่แค่เหรียญเดียวนะครับ ผมให้ดูนะครับว่า3ชายตรงนี้นี่ เขาเรียกว่า3ชายและเนื้อองค์นี้เห็นไหมครับความเก่ากระแสเนื้อกระแสโลหะเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่า3ชายนะครับ เป็นเนื้อ ทองแดงรมดำแต่เป็นพระแท้ที่ดูง่าย แล้วก็เป็นหนึ่งองค์ที่เขาเรียกว่า หาพบได้น้อยนะครับเขาเรียกว่าเนื้อกลับนะครับ เนี่ย ความคมนะครับ รับประกันแท้เลยนะครับ ตลอดชีพแล้วสิงห์มีบัตรรับรองพระแท้ให้ด้วยนะครับสำหรับองค์นี้เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปี 17 นะครับ องค์นี้จะพร้อม บัตรรับรองพระแท้ของสิงห์อีก1ใบนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันให้ราคา 10,000 บาทนะครับ ท่านไหนชอบแล้วใช่ เดี๋ยวทักทาง ID Line สิงห์อย่างเดียวนะครับ ช่องทางเดียวนะครับ เดี๋ยวสิงห์จะขึ้น ID Line ให้นะครับครับสำหรับวันนี้ชมกันสั้นๆนะครับ แต่เป็นพระแท้ที่ยัง เก็บได้จับต้องได้นะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปคิดว่าปีหน้าก็ทะเยอทะยานขึ้นหลายๆหมื่นแล้วเหมือนกับรุ่นแรกนะครับ เพราะนั้นเป็นยังพอเก็บได้รีบเก็บนะครับ ถ้าชอบแล้วใช่นะครับ วันนี้ก็สิงห์ขอขอบคุณมากๆนะครับ เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ